นะครับ นี่นะครับ หลังจากห่อข้าวน้อยยายข้าวสากนะครับ มาบุญห่อข้าวน้อยยายข้าวสากนะครับ เฮาก็มาเฮ็ดให้บรรพบุรุษนะครับ เฮาบ่เห็นขั้นตอนการเชือดนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รุนแรงนะครับ แต่ว่าเฮาเห็นตอนการงัดแล้วก็นี่นะครับ นี่ตอกอยู่ไสละบาดนี้ นะ ให้บรรพบุรุษเนาะครับเนาะ ให้บรรพบุรุษของเรา โอ้ย ล้างมือกันพี่น้อง ล้างมือแล้วก็มาเช็ดมือนะครับ โอ้ย ตาลาย ฝึกตัดงานครับ ตาลาย ตัดเบิดมื้อเลย ฝนตกดีครับ บ้านผมครับ ฝนตกดี แป้งก็บ่ได้ทาเนาะ ห่ามึงเลยนะครับ อ่ะ ออกพรรษานี่นะครับ พี่น้องท่านใดอยากม่วนอยากซื่นกับผลงานกลอนเพลงกลอนลำของคู่แฝดโอเอนะครับ ผมสิลดน้ำหนักให้มันทันออกพรรษานะครับผม ขอแค่อาทิตย์เดียวพอครับ แต่ตอนนี้ผมนั่งตัดงานมันก็เลยอ้วนไปหน่อย น้ำหนักขึ้น 2 กิโล <laughs> ตาตีมังกังเลยนะครับ หน้ากะบานหัวหน้า เอานะ นี่พี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งนะครับ นี่ อันนี้ปิ้งกบนะครับ ปิ้งกบ ปิ้งกบ ปิ้งปลาดุกนะครับ ปิ้งปลาดุกนะครับ ปิ้งปลาดุก แล้วก็ปิ้งกบ เออ นี่ ปิ้งกบ เออ เห็นบ่ กล้ามแล้ว ปลาดุกกล้ามแล้ว ปลาดุกกล้ามแล้ว เออ ปลาดุกกล้ามแล้ว <laughs> ปลาดุกกล้ามแล้วครับ เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งเฝ้าปลาพร้อมทั้งออกกำลังกาย ย่านปลาไหม้ก็พร้อมกัน ย่านกบไหม้ก็พร้อมกันนะครับ <coughs> นั่นก็เป็นฟาร์มไก่ตีครับ พูนฟาร์มไก่ตี ฟาร์มไก่ตี พูนฟาร์มไก่ตีนะครับ ฟาร์มไก่ตี บ่ได้ตีจักเทื่อครับ แต่ว่ามีแต่ไก่ตีเด้อ เบิ่งครับ ไก่ตีผม นี่ตัวมันงามเด้อ นี่ตัวงามๆ นะครับ ผมขายไปตัวละ 300 ครับ เก่งบ่เก่งบ่รู้อะ ขายไปตัวละ 300 ผู้ใดมาเอาส่งไปเลยนะครับ ตัว 300 นะครับ นี่ครับ ไก่ตีผม งอกำลังใหญ่ กำลังใหญ่ กำลังได้ 3-4 เดือนมั้งครับ 5 เดือน ตัวนี้ 5 เดือนมั้งครับ ตัวนี้นะครับ ฟาร์มไก่ตีนะครับ มีซุ้มมีสังเวียนเบิด แต่ว่านะครับ เป็นการบ่มีเวลาได้เฮ็ดกับมันครับ ก็เลยปล่อยมันธรรมชาตินะครับ ผู้ใดมาก็มาขอแบ่งไปตัวละ 300 นะครับ ค่าฮำ ค่าฮำ ค่าข้าว โอ้ งามงามงาม บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนา โอ้ <laughs> ปลาผมสิบ่ไหม้ติพี่น้อง ไป ข้าวสูงๆ จังบ่ไหม้ เออ ข้าวสูงๆ จังบ่ไหม้ ไป พาไปดูบรรยากาศท้องทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ยังมีไอ้ควาย ไอ้ควายเล็บ อีควาย <laughs> เป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ เป็นตัวเมียเด้อ ไอ้ควายเป็นตัวเมียนะครับ อู้ แดดอ่อนๆ ยามแลงครับ เนี่ย แสงงามงาม นั่นคือห้องพระนะครับ ห้องพระ ห้องพระ ห้องพระที่ไว้ไหว้พระวันศีล วันเจ้า ไหว้พระไหว้เจ้าตัว วันพระวันศีล ไหว้พระไหว้เจ้า อันนั้นพ่อลก นั่นพ่อลก นั่นพ่อลก พ่อลก พ่อลกนะครับ พ่อของมัน พ่อของมัน พ่อของมันตีโตละ 50,000 ครับ ตาบอดสองข้าง มีประวัติ ประวัติพ่อของมันนะ พ่อของมัน ไม่ใช่ตัวมันนะ พ่อของมัน เออ อันนี้ก็เป็นควายนะครับ ควายที่ผู้เฒ่าเขาเลี้ยงไว้นะครับ เป็นควายอีตู้ ไม่ใช่ควายบักตู้ ควายอีตู้ มันเป็นตัวเมีย <coughs> อันนี้ก็เป็นส่วนของ <laughs> ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดนี่ ใส่เบ็ดนี่ <laughs> พระออกใส่เบ็ดนี่ พระออกใส่เบ็ด <laughs> ทุ่งนาแดนนี้ยังมีความหมาย ไม่ใช่ไม่มีความหมายนะ ยังมีความหมาย อากาศที่ดูสดใส มองทีไร ว้าว นะครับ เบิ่งยามใดก็นะครับ ชื่นอกชื่นใจนะครับ ข้าวเต็มนา ปลาเต็มท่ง ถุงเต็มไปด้วยเงิน <laughs> แม่นบ่ล่ะนะครับ ยาว พาเที่ยวนานะครับ ชมนานะครับ มื้ออื่นวันพระเด้อ ไปจังหันเด้อมื้ออื่น จังหันจังเพลนะครับ เป็นคนฮู้ผู้ดีแน่ <laughs> เป็นคนฮู้ผู้ดี โอ้ งามหลาย งามหลาย โอ้ งาม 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 โอ้ แสง ตะวันยอแสง คำแพง อ้ายไปอยู่ไส ลืมแล้วบ่คนไข้ อ่อมกบใส่ผักไส่ ใส่ผักกะแยง มันกินได้บ่ ใส่ทั้งผักไส่ทั้งผักกะแยง <laughs> พี่น้อง อ่ะ นะ เอาตอนนี้แหละพี่น้อง นี่ นี่มีปลาด้วยนี่ มีปลาด้วยนี่ มีปลา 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 มีปลานะครับ ข้าวเต็มนา ปลาเต็มท่ง ท่งเต็มไปด้วยเงิน ดูว่า มีปลา มีปลา เมื่อวานก็ได้ปลาในหลุบนะครับ ปลาในหลุบนะครับ สิพาเบิ่งปลาในหลุบ สาหลุบ สาหลุบ อันนี้คอกควายนะครับ คอกควาย อยู่แบบวิถีชาวบ้าน ชาวบ้านนะครับ บ่ต้องไปรบกวนไผ และก็บ่อยากให้ไผมารบกวน <laughs> นะ ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ไปอีหนู อีหนูเอ้ย นี่ อันนี้ก็ขายด้วยครับ <laughs> ซื้อมาก็ขายคือกันแหละ <laughs> ขาย ซื้อมาขายไป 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 <laughs> พาเบิ่งลกไก่ พาเบิ่งลกไก่ ลกไก่ อิหยังนั่น กักสากเกี้ยวเดียวอยู่นั่น <laughs> อิหยังนี่ <laughs> แนวกินกับต้มไก่ มีอันเดียวนี่ละ พูดแล้ว พูดไปแล้ว มันบักห่านไปแล้วพุ่นนะ ไก่ไม่คุ้นนะฮะ ไก่แคะนะ <laughs> มันไก่เตี้ย ไก่แคะ มันไก่เตี้ยเด้ นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ผมเบิ่งเด้อครับ นี่หุ่นนี่ครับ หุ่นนี่ครับ นี่เห็นบ่ เนี่ย ขังไว้เป็นหุ่นเด้ครับ ขังไว้เป็นหุ่นเด้ครับ นี่เห็นมันหุ่น เห็นบ่ โอ้ ตัวงาม เห็นบ่ งามพอดีนั่น กำลังได้เบิ่งเดือนเลย ประมาณอยู่ 8 9 เดือน 10 เดือนนะครับ ตอนนั้นก็อยู่ที่ 5 เดือน โอ้ งาม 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 โตยาว จับยาว อันนี้จับสั้นครับ จับสั้น <laughs> มันเป็นไก่แจ้ครับ บ่ให้ไปยุ่งกับไผ ไก่แจ้ สิป้อนหำมาหากันก็ป้อนมาหา นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ก็ลำแข้งบักใหญ่เลยครับ นี่เห็นบ่ ประมาณ 10 เดือนครับ 10 เดือน 10 เดือน ลำแข้งบักใหญ่เลยนี่ เห็นบ่ 10 เดือน หมอนั่น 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 พอลกเห็นบ่ เขาละ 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 พอลก นี่หมอนี่ก็วัน 5 เดือนไปแล้ว ไปแล้ว นี่ ดี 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 ไปแล้ว เห็นบ่ ไก่หลายตัวครับ พอดีผมเลี้ยงไว้เนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่มากอะจวด <laughs> ตีหม้อจักบาทเนี่ย ไก่ขี้ไหลไปตีหม้อ ไก่งามไปขาย <laughs> นะครับ เขามีตำราไก่อยู่ครับ ขา เกล็ดขานี่แพ้ขนนะ ขาแพ้ขน ขนแพ้ขัน นี่ตำราไก่ ตำราไก่ ขาแพ้ขน ขนแพ้ขัน ซุมื้อนี้มันบ่มีตำราแล้วไก่ครับ ไก่บ่มีตำรา เพราะไก่ซุมื้อนี้มันข้ามสายพันธุ์นะครับ นะครับ เพาะข้ามสายพันธุ์นะครับ ผสมสายพันธุ์หลายสายพันธุ์โลด บางคนก็ม้า ก๋อย ไทย นี่ครับ ง่อนนะครับ ง่อนนี่กระดูกใหญ่นะครับ ผมมีทั้งง่อน มีทั้งม้า มีทั้งก๋อยอยู่นี่ครับ แต่ผมผสมผสานกันไป นี่ไก่เหลืองหางขาว แต่ว่ามันตายแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เหลือแต่ลูกหุ่นต่อไปของมันนะครับ เหลืองหางขาวตัวหนึ่งนะครับ เป็นก๋อยบวกพม่านะครับ ผมเลยเอามาแม่ง่อนมา ง่อนลอยมา ง่อนลอยตีเจ็บ ตีหนัก ตีจำแผล มาผสมนะครับ ก็อยู่นี่ก็จะมีม้า ก๋อย ง่อนนะครับ นะครับ ติดก๋อย ติดม้า ติดง่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ